สวัสดีครับบ่าวเถาสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ตัวหนังสือก็คือบ่
เดินทางมาหาแม่ครัวปูสี่สิบครับท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวเฒ่าอยู่วัดปู่สี่สิบเนาะครับ อ่าเมื่อนี้ เอฟ ซี ก็ถามเขามาหลายเนาะครับว่าอย่าลืมเด้อไปตามพ่อภูเวียงน้ำแม่สินน้ำแน่น้ำแม่ครัวปูสี่สิบแน่ งวดที่ผ่านมาพี่น้องเกือบสามตัวแตกนะครับ อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าโอ้หนึ่งเก้าหกนะครับเลขพ่อภูเวียงนะครับเกือบแตกสามตัวงวดนี้ตามน้ำเพิ่นอีกแน่เด้อนะครับมันนี้ก็เดินทางมาวัดปูสี่สิบแล้วครับ ก็ได้นำรายชื่อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มาเปิดดวงให้ปูเปิดดวงให้นำนะครับผม กับรายชื่อกับเบิ่งเอานะครับกับจะมีตามนี้ นะครับผม ก็เขียนให้ชัดเจนอยู่ครับ ถึงปูสุขูสุคนเด้อครับให้ปูเปิดดวงเสริมดวงให้ทุกท่าน
บอกเพิ่นแหน่แม่สินก็สิเปิดให้
นะครับ
เอฟ ซีมื้อนี้ล่ะ
อ่า เอาแม่สินบอกเลยแม่สินก็จะเปิดให้กันเพิ่นนั่งนี่แหละเพิ่นกำลังเตรียมพุ่นนะครับสองหน้ากระดาษ เอฟ ซี แม่สินก็ได้ครับผู้ใดที่ฝากเปิดดวงน้ำปูน้ำแม่ครัวปูสี่ศูนย์ครับก็ถึงปูสุคนนะครับแม่สินขันบ่าวเฒ่ามาขันพระหัตถ์มาหรือผู้ใดมานะครับแม่สินเพิ่นก็จะ เปิดนะครับให้ได้ไทยเห็นน้ำนะครับฝากน้ำแอดมินสุคนที่มาหาปูเนี่ยครับ ครับรายชื่อก็ถึงปูทุกท่านนะครับผม เอ่อนะแม่สินเพิ่นกำลังเตรียมนะครับสองหน้ากระดาษสามหน้ากระดาษ ของบ่าวเฒ่าก็มีนะครับบ่าวเฒ่ามากับเปิด มาหาปูมาไหนก็น้ำมาตลอดแล้วครับผมนะครับบอบอร่วมหลายก็เปิดให้ เอฟ ซี ไปเลย
เอฟ ซีเอฟ ซี ซุมมาบ่ทันซุมเขาเจ้าโทรมามื้อ สองสามมื้อมานี่บอกเพิ่นแหน่ว่าแม่สินน่ะติดธุระ
อ่า ครับ อ่าแม่สินเพิ่นติดงาน
อ่า
เพิ่นหัวแต่ท่านได้เศร้าเมียดอกพี่น้องเพิ่นติดงานอ่า สองสามมื้อบ่แม่สิน
แม่น
ติดงานยังครับผม
อ่าหลานชาย
เสีย
ถูกอุบัติเหตุเออ
อ๋อหลานชายเพิ่นเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตท่านผู้ชม
แม่น
เออเพิ่นก็เลยยากงานบ้านอ่า จังว่าล่ะครับเพิ่นว่ามีนี่ละ เพิ่นว่ามามื้อนี้ได้บ่าวเฒ่าจะได้ฝากรายชื่อนำมันก็เลยได้มาท่านผู้ชมเดี๋ยวจังรอฟังเพิ่นกำลังเขียนอยู่
เออผู้ใดอ่ะ
อืม
ถ้าหวยพ่อภูเวียงก็สิ
อ่า
ลงมื้อนี้เนาะ
หอยอ่าพ่อภูเวียงลงวันนี้แหละครับ โอ้เกือบแตกของเพิ่นนี่เนาะแม่สินเนาะเสียดาย
แม่น เพิ่น
อืม
เพิ่นว่าอั่นโอ้ยก็จะแม่น
ของอ่า เอฟ ซี แม่สินเพิ่นนะครับผม ถึงปูสุขูสุคนล่ะพี่น้องนะครับผู้ใดฝากน้ำแม่สินก็ถึงปูทุกทุกท่าน ครับถึงปูทุกคนนี่รายชื่อของแม่สินก็หลายแน่ผู้ใดบ่ท่านก็จะเป็นรอบหน้าแม่สินเพิ่นว่าก็ยังมีโทรมาหาเพิ่นอยู่ นี่ครับเพิ่นก็เขียนให้อีกนะครับ
แม่น
ถึงปูทุกคนเด้อ
ได้ซื้อซองหน้ากระดาษเลยตัวนี้
ครับผม
ต้อง
<laughs> ก็จะฝากอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้รายชื่อมาเพิ่นเลยว่าเดี๋ยวมารอบหลังจังจะฝาก
ผู้ใดอยากเปิดดวงโทรแม่สินนะคะ
เอาเบอร์ไม่ทิเบอร์โทรแม่สินผู้ใดอยากเปิดดวงศูนย์เก้าแปด
แม่น ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด
อ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดท่านผู้ชมนะครับผม
ค่ะ
อืม
ส่งรายชื่อทั้งแม่สินได้เลยนะครับโทรหาแม่สินได้เลย นะครับผม
อันนี้อันนี้ไล่ซื้อผู้ ผู้ออกลงขั้วน้ำด้านนี้เด้อ
ครับอันนี้รายชื่อ
อันสามคน มีสามคน
อันนี้ผู้ที่ผู้ใดอยากจะอ่านะครับผม เพิ่นสั่ง โรงครัวนะครับบ่มีครัวครัวอยู่ข้างนี่พี่น้องก็โทรหาแม่สินนี่แหละผู้ใดอยากอ่า เฮ็ดบุญสั่งโรงครัวศูนย์เก้าแปด
อืม ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด
อ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดนะครับโรงครัวเพิ่นจะเฮ็ดไปด้านหลังท่านผู้ชมเฮ็ดด้านหลังเพราะว่าครัวอยู่ข้างนี้ นะครับ
พ่อบ่ล่ะมูน
<laughs> เอาเนี่ยครับรายชื่อนะครับของแม่สินของแม่สินสามหน้ากระดาษ ของแม่สินท่านผู้ชม เห็นชัดบ่ถึงถึงถึงปูสุคนได้อพี่น้องเด้อรายชื่อ นะครับถึงปูทุกท่าน
เอาใส่เลยนะ
คันเอาใส่นี่ก็สิบ่พอทำอีกเด้อล่ะเนาะ
อ่าถึงปูทุกท่าน อืมครับก็จะนำไปให้ปูนะครับปูก็จะได้อ่ารวบรวมนะครับอ่าเมื่อใดปูเฮ็ดพิธีเปิดดวงก็จะได้ไล่ซื้อรวบรวมกันไปนะครับเดี๋ยวนำไปให้ปูครับผม สาธุยกมือสาธุเอาได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับนำมาให้ปูแล้วครับผม เอาบาทนี้มาฟังแม่สินนะครับผม เลขพ่อภูเวียงเพิ่นส่งมาให้เลยที่แม่สิน
แม่นค่ะ
เพิ่นว่าจังไดเอาหันมาว่าเอฟซีเพิ่นฟังแหน่ พ่อเพิ่นว่าจังไดงวดนี้มั่นใจบ่
เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ว่ามั่นใจพ่อมั่นใจ
อืม
งวดนี้พ่อขอโทษขออภัยเพิ่นก็เว้าอยู่
อ่า แต่ว่าก็เกือบแตกเนาะ
ก็เกือบแตกก็ขอให้พ่อขอแก้ตัวในบ่เพิ่นน่ะว่าเนาะ
อ่า อ่า ครับผม
เออเอาบ่เป็นหยังก็ต่างคนก็ต่างอ่าธรรมดาล่ะมันก็มีผิดพลาดเนาะ
อืม อ่ะงวดที่แล้วนี่นะ ท่านผู้ชม หนึ่งเก้าหกนะครับโอ้ ผาดบ่มีหา นะครับท่านผู้ชมไม่มีห้านะครับแต่ว่าสิบล่างพ่อเพิ่นแม่นเด้ครับผม สิบล่างห้าหกเจ็ดสองนะครับมาหกของพ่อเพิ่นอยู่ครับผมแต่ว่าหน่วยล่าง บ่เข้านะครับสำหรับพ่อผู้เวียง นะครับสามตัวบนก็เกือบแตกหนึ่งเก้าหกนะครับสิบล่างเห็นปะครับ สิบล่างก็แม่นเอา มันส่งมาให้แล้ว
หาอยู่
อืม
อยู่วางใด ล่าง
พอแล้ว
แม่น
<laughs> เพิ่นหาเบิ่งในไลน์ที่พ่อส่งให้อยู่ท่านผู้ชม อืม
สองตัวบนเพิ่นให้มาเพิ่นวิ่งอิหยัง
แต่เดี๋ยวผมเบิ่งให้ อืม
ทั้งเทิงเด้อนี่
อืม เลขวิ่งนะครับ วิ่งบนสามสี่หกบ่เพิ่นว่าอืม สามสี่หกนะครับสองตัว หนึ่งสี่สามสี่สามหกสามแปด นะครับ สามศูนย์สามสองห้าสี่เจ็ดสี่ เก้าสี่นะครับเพิ่นให้ลงเต็มนี่เล่นบ่
เพิ่นตัดให้เฮาอยู่เด้
อ่า
บ่แม่นนี่บ่นี่บ่ชุดตัดเบิ่งมาเบิ่งดู
เพิ่นตัดให้บ่ ชุดตัดเดี๋ยวได้ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชม นี่ครับเห็นแล้วนะครับชุดที่พ่อเพิ่นส่งมาให้ก็จะเป็นเต็มชุดก็จะหลายเดี๋ยวเว้าเท่าก็จะ แยกให้นะครับ
เพิ่นขอแก้ตัวเนาะ
เป็นบนเป็นล่างพี่น้องเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้ครับผมนี่ครับท่านผู้ชม เพราะว่าสิบหกพฤศจิกาพ่อเพิ่นก็จะเขียนมาตามสูตรกระไรนะครับแต่ว่าพ่อเพิ่นคัดชุดเด่นชุดรองมาให้ นี่ครับบ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วนะครับพ่อภูเวียง
แม่น
นะครับวิ่งบนนะครับสาม สี่ หก สามตัวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับชุดสามตัวนี้ชุดเด่นนะครับ สอง สาม หก สอง สาม แปด สี่ สาม สี่ สี่ สาม หกชุดเด่น ชุดรอง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ อ่าสอง เก้า หกนะครับเพราะว่าฐานในชุดของพ่อเพิ่นก็จะมีสี่เก้าหกนำนะครับมีสองห้าศูนย์นำ อันนี้ตัดออกมาตามที่พ่อเพิ่นให้ ให้มานะครับ จับชุดเด่นสองตัวหนึ่ง สี่ สาม สี่ สาม หก สาม แปด นะครับชุดรองห้า ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า หกนะครับ ชุดเด่นรองนะครับเขียนตามพ่อเพิ่นนี่ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับชุดเด่นสาม หก สาม สี่ สาม แปดชุดรองห้า ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า หกนะครับแต่ว่าเต็มชุดพอเพิ่นจะมีสาม ศูนย์ สาม สอง ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า สี่ เก้า สี่ก็มีที่พี่น้องสองตัวนี่ นะครับแต่ว่าชุดรองตัวนี้พอมันมีเก้าหกนะครับเอา นะครับ ผู้ใดมักชุดล่างนะครับหลักสิบพอเพิ่นก็แม่นเด้อครับถ้าจับเต็มชุดจับเอาครับหลักสิบล่าง หก เจ็ด แปด สามหน่วยล่างแปด เก้า ศูนย์ สอง เจ็ดงวดที่ผ่านมาหลักสิบมาหกอยู่ครับ ของพ่อภูเวียง เก่านะครับท่านผู้ชมนี่คือชุดเก่า นะครับล่างนะครับวิ่งเจ็ดกับแปดนะครับท่านผู้ชมนะครับ หก สอง เจ็ด สอง แปด ศูนย์ สาม แปด นะครับชุดล่าง ชุดล่างของพ่อเพิ่นอันนี้ชุดเต็ม ชุดเต็มชุดบนของพ่อเพิ่นนะครับเนี่ย ครับก็จะมีหลายสูตรนะครับชุดล่าง นะครับเห็นชัดป่ะพี่น้อง นะครับชุดล่างนี่ครับพ่อเพิ่น จับคู่เด่นสุดหกสองนะครับคุณตาภูเวียงนี่ครับพ่อภูเวียง เจ็ดสอง แปดศูนย์ สามแปดนะครับผมแคปหน้าจอพี่น้องเอาถ่ายเห็นชัดๆนะครับ ของเก่าของใหม่ นะครับชุดเก่าชุดใหม่ นะครับท่านผู้ชม นะครับบนเน้นหนึ่ง สี่ สาม สี่ สาม หก สาม แปดเด้อครับผม ชุดล่างหก สอง เจ็ด สอง แปด ศูนย์ สาม แปดเน้นที่หก สองกับสาม แปดนะครับวิ่งล่างเจ็ดกับแปดผู้ใดมักกระจับตามหลักสิบหลักหน่วยพ่อเพิ่นใส่เลยครับ หลักสิบหลักหน่วยล่างนะครับผมนี่คือชุดบน สามตัวนี่ติดไว้เลยงวดที่ผ่านมาเกือบแตกนะครับสามตัวหนึ่งเก้าหก นะครับผม วิ่งบน ศูนย์ เก้า หนึ่ง กับมาทั้งสูอ่ามาทั้งหนึ่งมาทั้งเก่านะครับวิ่งบน อืม นะครับเอาน้ำไม่สิน
แม่น
พอคนว่างวดนี้อะ แก้
เพิ่นขอจะขอแก้ตัว
เออแต่ว่ากับกับแม่นของเพิ่นอยู่ด้วยล่ะครับ
อ่า แม่น
เลขเด่นเนาะ
แม่น
อืม
คัน คันคันเพิ่นมีหานี่คือแตกสามตัวเลย
แม่นครับเพิ่นมีหาแตกสามโตเลยท่านผู้ชม
แม่น
นี่ครับเลขวิ่งเพิ่นนี่ไหม เลขวิ่งเพิ่นเนี่ยเพิ่นให้เด่นมาศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ
แม่น
งวดนี้สิบบนบ้าวเท่าคือหาบ่เห็นของสิบบนเพิ่นบ่เนี่ย
เพิ่นบ่ทันได้ส่งมาให้รึจั่งใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือหาบ่พอนะครับ วิ่งบนเพิ่นให้แต่วิ่งบนสามสี่หกมา
ขอเพิ่นอยู่เดะว่าเอาสูตรที่หนึ่งมาให้แหน่พ่อเพราะว่าสูตร
นะครับผม เออ แต่ว่าสูตรเพิ่นก็จะมีหลายของพ่อเนาะครับเนาะ
แม่น
อืม แต่ว่าเอาจากกรุงเทพเข้ามาไปกรุงเทพเฮาเลขวิ่งตัวเดียวงวดที่แล้วหลุดอยู่เนาะ
เอ้า เพิ่นส่งเข้าไป
เพิ่นท่านได้ส่งมาให้ได้งวดนี้เป็นเงียบๆ
เอ้า
เออ
มื้อวานนี่คุยกันอยู่เดะ
นั่นว่าแต่ว่าท่านได้ส่งให้
มันส่งรึบ่ส่งน้อ บาดนี้น้อ
ยัง จากกทมยังท่านได้ส่งครับผมแต่ว่างวดที่แล้วเลขวิ่งเพิ่นหลุดอยู่
เนาะ หลุดดูหลุดหลุด
หลุดหลุดอืม
อืม
ห้างวดนี้ เพิ่นแม่นเนาะเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นตัวเดียว
ว่าได้มาแล้วเดะแต่ว่าคือลืมหนิ
อืม
เอาเป็นมื้อใหม่ซะเนาะ
<laughs> ว่าเป็นหยังเดี๋ยวจัง
ได้คุยกันอยู่แต่ว่าได้คุยกันมื้อละเที่ยห่าลางเที่ยก็บ่ได้คุยกันเพราะว่าหม้องหม้องจัดงานนั่นมันบ่มีคลื่น
อืม อืม มันไม่คืนอืม
แม่นแล้วไผก็บ่ได้ปิดไว้เลยโทรศัพท์
มันอยู่พุ่นมันเป็นเพิ่นอยู่บ้านไหนก็
นี่บ้านน้อยนี่แหม
ติดกันนี่บ่
ทางขึ้นมาแม่นบ่แม่
อืม
ทางขึ้นมานี่บ่อยู่ติดกันนี่บ่ทางขึ้นมานี่บ่
เออบ้านน้อยใกล้ๆเรานี่แหม
ใกล้ๆกันนี่ติ
อันอยู่อั่น
เออ
เออ
วัดใกล้ๆวัดป่าน่ะแม่นบ่
อืม
เออ
โอ้
ออก
อืม
ค่ะ
จากบ้านเรานี่ก็แม่นออกจากแหม
เอาเพิ่นมีลูกชายจักคนโบ
ลาดมัน
มีลูกเดียว
ผู้นั้นอันนี้ผู้น้อยหัวตะออกกันบ่โอ
อือผู้น้อยหัวแต่กับแฟนคนใหม่
้ เอาแฟนเอาแฟนเอ่อผู้พร้อมๆเอาแฟนเพิ่นน่ะผู้จะจอยเห็นบ่
เจ้าเห็นอยู่บ่
ที่ขับรถมาให้จากคันสีขาวน่ะ
แม่นบ่
ก็แม่น
แกไปไต้หวันแกสิพอปีแล้วเดะ
แม่น อ๋อบ่เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับผม
อืม
พ่อภูเวียงนี่ครับพี่น้องชุดบนสามตัวนี้ติดไว้เลยครับ
แม่น
นะครับแล้วก็สองตัวชุดเด่นชุดรองนะพี่น้องเด้อนะครับ
คือมันใกล้เคียงของ เอฟ ซี ก็จับใส่ลองเบิ่ง
อ่าอันนี้ชุดล่างสิบล่างหน่วยล่างผู้ใดมักนี่จับจับใส่นี่นี่ได้เลยท่านผู้ชม
แม่น
นะครับโอ้คือบ่มีติดเหล็กบ่าวเถาเนาะมีอยู่หาศูนย์นี่
นี่เด้ห้าศูนย์เด้
มีห้าศูนย์นี่เด้
เออแต่ว่าแต่ว่าบ่ติดไอ้เหล็ก
บัดนี้ของ
นั่นเพิ่นเด้
ของหลวงพี่ก็ติดตัวนี้กับตัวนี้
อ่าติดเด่นของเพิ่นคือติดสามกับสี่นี่พี่น้องสามกับสี่กับหกนะครับ
แม่น แม่น
แต่ว่าชุดนี้บ่ติดแต่ว่าพอติดตัวรองมาคือมีมีหามีมีเจ็ดมีแปดมาอยู่อันนี้ชุดล่างเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับพ่อภูเวียง
แม่น แม่น
เอฟ ซี ถามเขามาหลายนะครับผม
แม่น
ขอบคุณแม่ซินละกะ
ค่ะ
ฝากขอบคุณพ่อภูเวียงน้ำเนาะ
ค่ะ
เอาพอขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อนะครับให้สามตัวแตกพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ